DBซัวเถาสวัสดีครับหม่อมกรครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีข่าวด่วนอันหนึ่งที่ผมอยู่เชียงใหม่หม่อมกรอยู่กรุงเทพเราก็เลยมาคุยกันด่วนๆนิดนึงก็คือว่าเรามีสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือแผ่นดินไหว
ครับ ครับ ครับ
ในรอบอืมผมว่าในชีวิตผมเพิ่งเคยเห็นแรงขนาดนี้นะเกิดขึ้นในเชียงใหม่นี่ประมาณประมาณ
ครับ
ห้าจุดศูนย์ นะฮะที่ที่ผมทราบข่าวที่เชียงใหม่แต่ว่า
ห้าจุดศูนย์ ครับ ครับ
หม่อมกรบอกว่าที่มันดาเลย์เป็นศูนย์กลางนี้ เจ็ดจุดเจ็ด อันนี้เป็นสิ่งที่หม่อมกรต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าผมไม่มีความรู้เลยครับว่าเกิดอะไรที่มันดาเลย์แล้วมันเป็นยังไงครับสถานการณ์ตอนนี้เรียนเชิญครับ
เจ็ดจุดเจ็ดนะฮะ ต้องบอกว่า เอ่อ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะครับ เราได้ข้อมูลจาก ยู เอส จี เอส หาข้อมูลในไทยไม่ได้หรอกครับ ไม่มี ต้องไปที่ ยู เอส จี เอส นะครับ เป็นของสหรัฐ ก็บอกว่าครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยมันไหว เอ่อ เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์นะครับ อยู่ที่ตรงติดกับมันทะเลเลยนะครับ ติดกันเลย และห่างกันประมาณ สอง นาทีเนี่ย ประมาณบ่ายโมงยี่สิบแปดนาที แล้วพอบ่ายโมงสามสิบเนี่ย ก็ไหวอีกครั้งหนึ่งที่ หกจุดสี่ ริกเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าการไหวครั้งแรกที่ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ย เป็นการไหวระดับสีแดง สีแดงเนี่ยคือรุนแรงมากนะครับ รุนแรงมาก ในชีวิตผมเคยเจอสูงสุดคือ หกจุดหก ด้วยตัวผมเอง ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียชีวิต น่าจะมีนะครับ ทั้งในพม่าเนี่ยน่าจะมีแน่ อันนี้ภาพศูนย์กลางเลยครับ ที่เกิดภาพแผ่นดินไหวขึ้นเนี่ยนะครับ มันอยู่ในระดับสีแดงแน่ๆอยู่แล้วณจุดนั้นนะครับ แล้วก็กระจายความรุนแรงเนี่ยออกไป ทุกทิศทุกทางนะครับ อาจารย์อยู่ที่เชียงใหม่ต้องถามก่อนว่ามันรุนแรงไหม เป็นไงบ้าง
คือ ในชีวิตผมนี่ครั้งนี้เจอรุนแรงที่สุดเพราะว่าผมเคยเจอแผ่นดินไหวในเชียงใหม่ประมาณสามครั้งเนาะ แล้วก็ตั้งแต่ผมสิบขวบเนี่ยผมเคยเจอครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ประมาณประมาณเมื่อ
ครับ ครับ
ห้าหก ปีที่แล้วเจออีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ครั้งที่สามสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันแรงผมเคยเจอที่ญี่ปุ่นเหมือนกันประมาณหกเจ็ดอะไรพวกเนี้ยมันก็แรงประมาณนั้นแหละที่ที่ญี่ปุ่นนี่ก็เคยเจอเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบทำให้อะไรคนตายหรือมีปัญหาเนาะแต่สิ่งที่เราเจอวันนี้เนี่ยผมว่ามันต้องมีคนเสียชีวิตนะ
ครับ มันมัน
มันแรง
มัน มันเป็นไปได้ เพราะว่าขณะที่ลอสแอนเจลิสเนี่ยนะครับ หกจุดหก เนี่ยตายกัน สามสิบสาม คน อันนี้ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยมันหนักกว่าเยอะ เจ็ดจุดเจ็ด นี่หนักกว่าเยอะนะครับ ภาพที่ขึ้นเนี่ยเป็นการไหวครั้งที่สองนะครับ หกจุดสี่ ซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ หลังจากนั้นไม่นานก็ซ้ำเข้าไปอีก จะเห็นว่าครั้งนี้มันจะเหมือนไหวนานเนี่ย จริงๆมันเป็นการไหวสองครั้งต่อเนื่องกันมา เจ็ดจุดเจ็ด กับ หกจุดสี่ นะครับซึ่งเราก็น่าจะมีภาพในพม่าให้ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วตึกในพม่าเนี่ยถล่มโดยสะพานขาดหมดนะครับ นี่อาจารย์เห็นสะพานไหม
ครับ
สะพานนี่ขาดเป็นท่อนๆๆๆหมดเลยนะครับ
ครับ
รับแรงเฉือนที่เกิดจากแผ่นดินที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้สะพานพังหมดนะครับ แล้วก็เข้าใจว่ามีรูปตึกด้วยอย่างเนี้ยครับ ตึกในพม่าก็ต้องเข้าใจว่าเป็นตึกที่น่าจะเป็นตึกรุ่นเก่านะครับ อ่า เท่าที่เห็นในภาพเนี่ย เนี่ยน่าก็น่าจะมี มีมีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตเป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันหนีไม่ทันนะครับมันไหวรุนแรงมากนะครับอย่างตามภาพที่เห็นนี่เลยนะครับ ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างอาจารย์
สิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือกรุงเทพก็มีตึกถล่มเนี่ย ที่ผมเห็นภาพนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ
ครับ
เขาบอกว่าติดค้างอยู่ สี่สิบเจ็ด คน
ครับ
คือหนี หนีออกมาได้ประมาณไม่กี่คนน่ะ มี ห้าสิบ คนอยู่ในตึก
ครับครับ
เพราะมันเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างไง ก็ยังมีข้อดีที่เป็นตึกกำลังก่อสร้าง
ครับ
ถ้าเป็นตึกปกตินี่คงจะ เนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยฮะ ที่กรุงเทพเนี่ย ดู ดูสิฮะ มันถล่มฝุ่นตลบเลยอะ มันเป็นอะไรที่ตึกใหญ่ๆเลยนะฮะ หลายสิบชั้นเลยนะฮะ ถล่มเลยนะครับ มันไม่ได้เล็กเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาก่อสร้างอย่างไร มันถึง ถึงถล่มได้อยู่ตึกเดียว หรือหรือมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คือคืออย่างนี้ฮะ ตึกตึกนี้เป็นตึกสร้างใหม่อะกำลังก่อสร้างเลยจริงๆในแง่ของโครงสร้างเนี่ยมันน่าจะเสร็จไปแล้วผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยเก้าน่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเนี่ยมัน
โครงสร้างนะครับหมายถึงโครงสร้างที่เป็น
มันหายไปทั้งตึกเลยอะ หายทั้งตึกเลย
คอนกรีตเนี่ย อันอันนี้เนี่ยผมผมผมแปลกใจนะเพราะมันตึกรุ่นใหม่ถ้าเป็นตึกรุ่นเก่าเนี่ยนะครับอ่าอันนี้เข้าใจได้ว่าตึกรุ่นเก่าเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแรงอ่ารองรับเรื่องการอ่าแผ่นดินไหวนะครับอ่าตึกรุ่นใหม่เนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวป้องกันแผ่นดินไหวหรือมันมี
มันไม่น่าถล่มอะ อืม
bearing อยู่ข้างล่างนะครับตึกมันสามารถสไลด์ไปตามแผ่นดินไหวได้ทำให้ตึกเนี่ยมันไปทั้งอันไม่ใช่ว่าจะไปเฉพาะด้านบนเนาะอ่าถ้าไปเฉพาะด้านบนแล้วด้านด้านล่างมันก็ต้องต้องหักแน่นอนทีนี้ปัญหาก็คือมานั่งดูกฎหมายไทยเนี่ยเอ๊ะกฎหมายไทยเนี่ยมันออกแบบมันมีมันมีพูดเรื่องนี้ไหมแต่ว่าจริงๆเรื่องนี้นะครับจริงๆภาพขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับความเสียหายในกรุงเทพเนี่ยอันนี้จะเห็นว่าเป็นคอนโดนะข้างหลังเครนที่เป็นสูงๆนี่ล้มลงมาเลยนะครับแล้วก็คอนโดเนี่ยน้ำสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นบนเนี่ยอ่าอ่าไหลลงมาก็แสดงว่าจริงๆด้านบนเนี่ยมันเคลื่อนออกจากจากจากฐานเนี่ยฮะออกไปอาจจะสมมติเคลื่อนออกไปเนี่ยอ่าออกไปสักหกนิ้วนะครับไปมาไปกลับหนึ่งฟุตเนี่ยก็แน่นอนครับมันรุนแรงแน่นอนอันนี้เนี่ยหลายตึกเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ก็มีความจำเป็นนะครับที่ต้องไปสำรวจรากฐานของตึกว่ามันมีรอยร้าวผมว่าเกิดรอยร้าวแน่นะครับเกิดรอยร้าวแน่ในหลายๆตึกเนี่ยมันมีรอยร้าวเยอะแค่ไหนและความปลอดภัยจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่ภาพที่เห็นนี่เห็นชัดเจนนะครับว่าตึกด้านบนเนี่ยมันมันมันเลื่อนออกจากแกนแล้วทำให้น้ำที่อยู่ในสระว่ายน้ำเนี่ยกระเซ็นออกมานะครับ
จริงๆแล้วกฎหมายไทยไม่ได้ ไม่ได้มีการบังคับเรื่องแผ่นดินไหวเนาะ แล้วกรุงเทพก็เป็นเมืองที่ไม่น่าจะมีแผ่นดินไหว เราไม่รู้เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือ เอฟเฟกต์จากประเทศอื่นที่ไหวแล้วก็มันก็มีศูนย์กลางอีกไกลก็ยังขนาดไกลๆขนาดนี้มันยังรับ รับแรงกระเทือนได้ขนาดนี้ ถ้า เจ็ดจุดเจ็ด ในกรุงเทพนี่ผมว่าตึกสูงกรุงเทพไม่เหลือแล้ว
โนลำบากแน่ฮะคือจริงๆกฎหมายเนี่ยมีมีเพิ่งมีมีปีหกสี่ก็มีพูดเรื่องความแข็งแรงนะครับแต่เรื่องการที่เรียกว่าการต้านแผ่นดินไหวเนี่ย ความแข็งแรงเป็นเรื่องหนึ่งอะโครงโครงสร้างแข็งแรงนี่ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วแผ่นดินไหวเนี่ยมันต้องตึกมันจะต้องยืดยืดยืดหยุ่นตัวเองสไลด์ไปซ้ายและขวาได้นะครับอันนี้มันก็จะทำให้ให้ตึกมันไม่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 เกิดรอยร้าวหรือว่ามันสามารถเคลื่อนไหวได้ได้เล็กน้อยเนี่ยมันจะช่วยได้มากจริงๆเรื่องตัวป้องกันแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ผมเป็นวิศวกรแรกๆเลยเนี่ยญี่ปุ่นเข้ามาเสนอผมเองว่าเออมันมีอุปกรณ์อันนี้อยู่เนี่ยเมืองไทยกำลังเริ่มที่จะสร้างตึกสูงเนี่ยควรจะไปเอาไปขายได้นะก็เสนอผมมาแต่ว่ากฎหมายไทยมันมันไม่มีฮะณขณะนั้นนะมันไม่มี
มันแพงนะครับมันแพง มันแพง
มันมันแพงแน่นอนมันแพงแน่นอนแต่ว่าญี่ปุ่นมันต้องใช้แล้วมันเป็นกฎหมายเขาก็มาถามว่าญี่เมืองไทยจะใช้ไหมแต่เมืองไทยมันไม่เป็นภาคบังคับมันเป็นภาคสมัครใจว่าบางตึกเขาก็มีก็ใส่ไปอันนี้ก็ถือว่าทำให้ป้องกันตึกได้นะครับแต่เมืองไทยมันเหมือนเป็นภาคบังคับแต่เมืองไทยในกฎหมายปีหกสี่ก็มีพูดเรื่องความแข็งแรงของตึกแต่ในรายละเอียดเรื่องการป้องกันแผ่นดินไหวโดยตรงที่จะเป็นอุปกรณ์นั้นเนี่ยผมคิดว่าผมไม่มั่นใจว่ามันมีหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับ
นะครับ
ผม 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 ผมตอบได้เลย คืออย่างงี้ครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้ฐานมันอะนะ ต้องทำแกนมันน่ะให้มันมีขยับตัวได้ ตัวนี้ต้องทำตั้งแต่รากฐานเลยอะ
ใช่
แล้วตัวนี้นะ
ใช่ฮะ
มันต้องมีเป็นกี่ล้าน กี่ล้านอะ อย่างน้อยต้องมี สิบยี่สิบสามสิบ ล้านอะ
ใช่ฮะ
ผู้ผู้รับเหมาไทย
ใช่ฮะแพงฮะแพงฮะ
ผู้รับเหมาไทยไม่มีทางหรอกครับ
ต้องต้อง ต้องเป็นเทคโนโลยีของของญี่ปุ่นฮะญี่ปุ่นนี่จริงๆเขารู้เรื่องนี้มานานแล้วเพราะเขาติดต่อผมเรื่องนี้มาโอ้ผมว่าสามสิบปีแล้วมั้งยี่สิบสามสิบปีอะที่เขามาหาผมแล้วเขาก็
ครับ อันนี้อันนี้เรื่องธรรมดาครับตึกในญี่ปุ่นมีทุกตึกครับ เพราะมันกฎหมายบังคับ
ครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นเสนอมานานแล้วครับแต่ว่าพอของไทยมันไม่ไม่ได้เป็นภาคบังคับเนี่ยมันก็ทำให้การใส่เติมเข้าไปก็กลายเป็นว่าทำให้ตึกแพงขึ้นแต่จริงๆมันเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับผมเชื่อว่าเมืองไทยหลายตึกก็น่าจะใส่เข้าไปอ่าน่าจะมีหลายตึกน่าจะมีแต่หลายตึกก็อาจจะไม่มีก็ได้
เอ่อ ถ้า ถ้าจะมีนะ ถ้าจะมีเขาต้องโฆษณา เพราะว่ามันเป็นการลงทุน
ก็เป็นไปได้
เอ่อเอ่อ
<laughs> ก็
อย่างเงี้ย อา คอนโดผมมีเครื่องป้องกันแผ่นดินไหว ก็ได้ยินว่ามีคน
เออ
มีคนโฆษณาเหมือนกัน
เออผมผมว่าผมว่าบางตึกมีแน่นอนนะครับการเติมเข้าไปก็เป็นเรื่องความปลอดภัยและทำให้ตึกมันอยู่ได้
เออ อาๆมา แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ
นานแต่จริงๆเนี่ยเราอาจจะประมาทก็ได้ครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่แผ่นดินไหวนานและแรงขนาดนี้มาก่อนสำหรับผมเองเนี่ยผมบอกว่าผมอยู่ในอเมริกานะอาจารย์แผ่นดินไหวทุกอาทิตย์แผ่นดินไหวทุกอาทิตย์ที่ลอสลอสแอนเจลิสแถวๆนั้นนะครับมันไหวบ่อยมากแล้วผมอยู่ออกมานอกเมืองใกล้กับรอยเลื่อนเนี่ยมันไหวทุกอาทิตย์ไหวจนชินน่ะ <laughs> ไหวจนชินอ่าอ่าแล้วในที่สุดวันหนึ่งอ่ะมันก็เกิดการไหวใหญ่ขึ้นมาที่ หกจุดหก ริกเตอร์ ตอนนั้นนะครับที่ผมอยู่ใกล้ศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางด่วนเนี่ยลงมาเป็นแซนด์วิชหมด เป็นแซนด์วิชหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีคนตายเยอะมาก และตึกรุ่นเก่าก็จะพังซะส่วนใหญ่ คือจะทรุดลงมา อ่า หนึ่งชั้นสองชั้นเนี่ย ตึกสมมติตึกห้าชั้นก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะแบนเป็นแซนด์วิชไปหมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้สำรวจกันว่าเมืองไทยเนี่ยมีความเสียหายที่ไหนบ้าง เราเห็นคลิปแต่ในกรุงเทพ แต่ผมเชื่อว่าต่างจังหวัดก็น่าจะมีความเสียหาย ผมไม่แน่ใจเชียงใหม่ อาจารย์เห็นว่ายังไงบ้าง มีส่งข้อมูลมาไหมครับว่าเชียงใหม่เสียหายยังไง
คือตอนนี้สถานการณ์เชียงใหม่ตอนนี้นะมีตึกบางตึกที่มีรอยร้าวเนาะเอ่ออันนี้เห็นอยู่เขาส่งรูปมาอยู่แล้วในส่วนของของโดยทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องมีเรื่องร้ายแรงอะไรยกเว้นข่าวเดี๋ยวจะบอกรอข่าวอยู่แต่ถ้าข่าวประมาณประมาณว่าไม่น่าจะมีเป็นเหตุการณ์อะไรรุนแรงเพราะมันแค่ห้าเองไอ้ห้านี่เอ่อบอกมาตราวิกเตอร์หน่อยนะไอ้ห้ากับหกนี่มันต่างกันร้อยเท่านะผมก่อน
ครับ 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 คือ คือห้า ห้านี่ก็ถือว่า ถือว่าแรงแล้วครับ ห้านี่ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ สร้างความเสียหายให้กับเมืองได้
อืม อืม
ห้าเนี่ยแรงแล้วนะครับ
ใช่ อืม
หกหรือเจ็ดเนี่ยรุนแรงเลย ผมเจอ หกจุดหก มานี่ปั๊มน้ำมันหน้าบ้านไฟไหม้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทางด่วนที่บอกว่าเป็นแซนด์วิชหมด นี่คือ หกจุดหก
ผม
นะครับ แต่ผมอยู่ใกล้ใกล้
ผมอยากถามก่อนนะครับ
ใกล้จุดตรงนั้น
อยากอยากถามก่อนนะครับไอ้มาตราวิ
ริกเตอร์ฮะ
มัน อ่าวิกเตอร์เนี่ยไอ้ห้ากับหกกับเจ็ดเนี่ยเอาว่าความรุนแรงมันเป็นยังไง
โอ้มัน มัน มัน เอางี้ดีกว่า เจ็ด นี่มันเป็นสีแดงแล้วอ่ะ เจ็ดจุดเจ็ด นี่เป็นสีแดงนะครับ หกจุดหกจุดสี่ อย่างที่เกิดต่อมาเนี่ย มันเป็นสีส้มนะครับ
เออ
ห้า นี่ก็อาจจะเป็นระดับสีเหลือง ซึ่ง ซึ่งมีความเสียหายแน่สำหรับตึกเก่าๆ หรือตึกที่สร้างไม่ได้รับมาตรฐานหรืออะไรก็ตาม
อา
หรือ หรือตึกที่ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ใส่ไอ้ ไอ้ส่วนที่สำคัญเข้าไปที่จะไปเอ่อป้องกันแผ่น แผ่นดินไหวหรืออะไรก็ตาม แต่เราก็เข้าใจว่ากฎหมายไทยไม่ได้มีเรื่องบังคับเรื่องนี้นะครับ เพียงแต่ว่าให้มันแข็งแรงเผื่อไว้ เท่านั้นเอง พอแข็งแรงเผื่อไว้เนี่ย เออ แผ่นดินไหวมันเป็นแรงเฉือนด้านข้างนะ ถ้าตึกมันเป็น มันทิ้งดิ่งเนี่ย แนวมันเป็นรับแรงทางด้านการทิ้งตัวอย่างนี้ แต่ไม่ได้รับแรงเฉือนได้มาก พอแรงเฉือนเกิดขึ้นเยอะไปมาอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเสียหายเนี่ยมัน มันมีมากจริงๆ
ก็แต่พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งครับว่าห้าเนี่ยไม่ค่อยได้รับความเสียหายอะไรนะอ่าผมเอาง่ายๆดีแล้วแต่หกเนี่ยความเสียหายจะค่อนข้างรุนแรงเจ็ดนี่
อ๋อหก หก หกรุนแรงแล้วฮะ หกรุนแรง เจ็ดเจ็ดนี่ฝรั่งใช้คำว่า
เจ็ดเจ็ดนี่ พินาศ
severe ฮะ severe severe
<laughs> พินาศเออ
เอ่อ severe เลย
อา
แต่ว่าถ้าหกกว่าเนี่ยเขาเรียกว่า very strong
ครับ
นะครับ ถ้าห้านี่ก็คือ strong แล้ว ก็คือรู้สึกแล้ว
ครับ
อ่า อาจจะมีความเสียหายใน ในบางส่วนได้ ถ้าตึกนั้นไม่มั่นคงแข็งแรงเพียงพอ
ครับ
อันนี้มันเป็นบทเรียนของประเทศไทยครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าตึกที่มันเป็นตึกรุ่นใหม่อะที่มันโครงสร้างปูนมัน มันเสร็จไปแล้วอ่ะ แต่มันทน ทนแรงแผ่นดินไหวไม่ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่นายกจะต้องทำตอนนี้ก็คือว่าสำรวจความเสียหายเรื่องชีวิตก่อน เรื่องทรัพย์สินเดี๋ยวค่อยว่ากันชีวิตก่อนว่ามีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนเท่าไหร่
ครับ
แล้วส่งออกไปสำรวจแล้วก็จัดการกับปัญหาตรงนี้รีบรีบเลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าตึกเก่าในประเทศไทยนี่เยอะ
ครับ ครับ
อาจารย์อยู่เชียงใหม่อาจารย์ยังรู้สึกคนกรุงเทพยังรู้สึก คนใต้ยังรู้สึกเนี่ยมันแรงแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่ว่าวันนี้บอกว่าให้เด็กกลับบ้านได้ใช่ไหม
ครับ
หรืออะไรฮะกลับจากโรงเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ไปรับลูกกลับมา
ครับ
จริงๆจริงๆต้องสำรวจเลยชีวิตกับชีวิตของคนกับการบาดเจ็บนี่เป็นยังไง แล้วรีบรีบจัดการเรื่องนี้ เรื่องที่สองที่ควรจัดการคือพม่าเนี่ยครับมัน เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยในแง่ของเพื่อนอาเซียนเนี่ยเราต้องช่วยเขานะครับ เราต้องเข้าไปช่วย
ครับ
เพราะว่าเรามีความทันสมัยในเรื่องการแพทย์มากกว่า แล้วเราก็มีบุคลากรมากกว่า เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยผมว่าน่าจะมีเสียชีวิตเยอะนะครับ น่าจะน่าจะเข้าไปช่วย แต่สิ่งหนึ่งที่ควรทำเลยควรจะคุยกับจีนกับสหรัฐด้วย ว่าจีนกับสหรัฐมีความเห็นยังไงจะเข้าไปช่วยหรือไม่ แต่ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยผมคิดว่าหายนะครับ หายนะแล้วก็ต้องมีมีมีการเสียชีวิตค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับ
อืม
แต่ทีนี้ไม่แน่ใจว่าว่าเมืองพม่าเนี่ยมีการเป็นความเป็นอยู่ในหนาแน่นแค่ไหน ถ้าเป็นเมืองหนาแน่นอย่างลอสแอนเจลิสเนี่ยก็ก็ตายกัน สามสิบ กว่าคนนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องมีการกู้คนที่ยังไม่เสียชีวิตที่อยู่ใต้ซากเนี่ยออกมา ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องมนุษยธรรมของไทยหรือเปล่าว่าเอ๊ะเราควรจะจะยื่นมือเข้าไปไหม อันนี้คงต้องคุยกับจีนและก็สหรัฐในเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับ เราไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับ ว่าการเมืองในในพม่าเป็นยังไง แต่ว่าเราในแง่ของว่าเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยกว่าเนี่ยเราอยู่ใกล้กว่าสหรัฐเราอยู่ใกล้จีนก็อยู่ใกล้นะครับ แต่ว่าเราจะเข้าไปช่วยเขาไหมนี่ก็เป็นเรื่องที่นายกต้องต้องรีบตัดสินใจครับ
ก็เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินอันหนึ่งที่เราต้องพิจารณาให้ดีว่า ในฐานะเพื่อนบ้านเนาะก็ควรจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ ผมอยาก เอ่อ วิเคราะห์ต่อไปนิดหนึ่งนะฮะ ในฐานะที่หม่อมกรกับผมก็ ก็มาคุยกันวันนี้เรื่องนี้ว่าแผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่ปลอดแผ่นดินไหวนะ คือ คือมันมีรอยเลื่อนแม่จันกับรอยเลื่อน เอ่อ อีกอันหนึ่งแถวลำพูนก็มีนะฮะ สิ่งที่อยากจะบอกถามว่า จริงๆกรุงเทพมันไม่มีเลยนะ รอยเลื่อนอะไรที่จะแรงๆอ่ะ มันก็จะมาจากที่อื่นนั่นแหละ แต่กรุงเทพเนี่ยกลับเป็นแหล่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะว่าเหตุผลก็คือมันมีตึกสูงเยอะ ในความเห็นของหม่อมกรเนี่ย
ครับ
เราควรจะออกมาตรการที่ทุกครั้งที่มีแผ่นดินไหวก็จะพูดอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าเราพูดกันว่า
<laughs>
มาตรการที่ทำเป็นไปได้เนี่ย ตอนนี้จะออกกฎหมายไหม อ่า ป้องกันอย่างงู้นอย่างนี้ ผมว่าผู้รับเหมาออกมาก็ต้องมาทะเลาะกันอีกเหมือนเดิมว่า เฮ้ยไม่ไหวหรอกมันแพง
อ๋อ ก็ไม่ไม่ฮะ ต้องเป็นอย่างนี้ครับ กำหนดที่ตึกสูงกี่ชั้นต้องมี โจทย์กำหนดที่จำนวนขนาดความใหญ่ของตึกและจำนวนชั้น เพราะตึกยิ่งสูงยิ่งใหญ่มันจะมีคนอยู่เยอะนะครับ ถ้าเกิดเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันชีวิตของคนเนี่ยจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยอาจจะกำหนดที่ความสูงจำนวนพื้นที่ของตึก ว่าถ้าตึกขนาดนี้มันต้องมีและต้องมีระบบป้องกันแผ่นดินไหวขึ้นมาแล้ว ถ้าตึกต่ำกว่านั้นอาจจะไม่ต้องมีแต่โครงสร้างต้องแข็งแรงเพียงพอ ดังนั้นเนี่ยกฎหมายมันสามารถที่จะ classify แล้วก็แยกแยะออกมาได้นะครับว่าเราจะต้องมีสักทีเพราะว่าเรา เราอาจจะไม่เคยเจออะแต่ผมเนี่ยเคยเจอมาแล้วอยู่ในบ้านที่แผ่นดินไหวตอนนั้นผมนอนอยู่นะครับเมื่อประมาณตีสามตีสี่อย่างเงี้ยทุกคนก็หลับหมดบ้านเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับความรู้สึกของเราอ่ะมันแต่บ้านที่ที่ลอสแอนเจลิสเป็นบ้านไม้นะครับอย่าลืมนะครับเห็นเป็นบ้านปูนแต่จริงๆแล้วมันเป็นบ้านไม้มันจะโยกไปตามแผ่นดินไหวได้เลยตัวบ้านนะครับแต่ว่ามันก็น่ากลัวมากตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยทีวียังเป็นจอจอใหญ่ๆจอ ซี อาร์ ที ใหญ่ๆนะอาจารย์
ครับ ครับ
หนักมากนะหนักเป็นแบบห้าสิบหกสิบกิโลนะนะ
ครับ
โอ้โหล้มทั้งหลังทั้งบ้านเลยมีกี่เครื่องกี่เครื่องนี่ทีวีลงมานอนกับพื้นหมดดีไม่มีไม่โดนทับนี่โดนทับนี่บาดเจ็บหนักมากนะครับตอนนั้นก็คือต้องออกมานอกบ้านแล้วก็มาอยู่ในรถในที่กลางแจ้งครับเพราะว่าบ้านเนี่ยมันมันโยกเยกไปมาอย่างรุนแรงมากจริงๆนะครับแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นมากจริงๆดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็เลยเคยชินกับแผ่นดินไหวแล้วเจอมาเยอะไหวน้อยๆนี่เจอมาเยอะนะครับเพราะมันไหวตลอดเพราะเราอยู่ใกล้รอยเลื่อนแล้วก็ใหญ่ๆเนี่ยก็เจอต้องบอกว่าที่ลอสแอนเจลิสก็ดีที่ซานฟรานซิสโกก็ดีเนี่ยแผ่นดินไหวระดับหกระดับเจ็ดเนี่ยเจอกันมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเขารู้แล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงแต่เมืองไทยเนี่ยมันไม่เคยเจอไงไอ้ระดับ เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยมันยังส่งแรงมาถึงเราได้ประมาณห้าส่งไปถึงเชียงใหม่ได้ประมาณห้าส่งมาถึงกรุงเทพนี่ก็ประมาณเกือบห้าเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงแล้วเราอยู่บนตึกสูงถูกไหมอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยยิ่งสูงยิ่งรู้สึกอย่างนี้ดีกว่ายิ่งสูงยิ่งรู้สึกเพราะมันจะเบนออกจากฐานออกไปเยอะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จริงๆมันควรคิดกันมานานแล้วครับเรื่องนี้ควรจะคิดกันมานานแล้ว
อืม ก็ขอให้รัฐบาล เอ่อ คิดเหมือนมังกรแล้วกัน เราก็มาฟังดูว่าเขาอยากจะคิดอะไรบ้าง แต่ให้ผมเดานะก็คงหายไปในสายลมและแสงแดด <laughs>
ก็ก็คิดว่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการที่จะผ่านเรื่องนี้มาแต่ผมเนี่ยอยู่ในในแผ่นดินไหวตรงกลางจริงๆเลยเคยเกิดขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าที่ที่ผมทำงานเนี่ยครับเช้าขึ้นมาไม่ต้องไปทำงานแล้วครับมันแบนราบไปเลยคือไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ <chuckles> ครับ ครับ ครับ
เอ่อช่วงนั้นเนี่ยแบบแบบอยู่ในบรรยากาศแห่งความเอ่อโกลาหลมากปั๊มน้ำมันไม่มีนะครับไฟไหม้หมดนะครับที่แล้วก็ที่สหรัฐเนี่ยมันมีการใช้แก๊สเนี่ยมันมาตามท่อดังนั้นเนี่ยเมื่อมีแผ่นดินไหวท่อแตกไฟไหม้หมดครับไฟไหม้บ้านบ้านพังอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันโกลาหลมากทีนี้เราอยู่เราโชคดีเราโชคดีอยู่บนพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีเรื่องทำให้บางครั้งเนี่ยแต่ผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์ต้องมีการมองการไกลและที่ผู้นำที่ดีก็อย่างที่ผมบอกว่ามันควรมีประสบการณ์มากเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรควรจะทำแล้วหรือว่าควรจะป้องกันอย่างไรอย่างครั้งนี้ผมเห็นภาพที่ตึกถล่มอาจารย์เห็นเมื่อกี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะมี น่าจะมีการสูญเสียนะครับ
ก็ ก็ ก็ดูแล้วน่ากลัว อันนี้สิ่งที่อยากจะเย็น เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งว่ามันเหมือนสึนามิที่ไม่เคยเกิดในประเทศไทยแล้วมันก็เกิดเนาะ ตอนนี้ อ่า ถ้า ถ้าลองคิด สึ สึนามิเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่โอกาสเกิดสูงพอ ๆ กับแผ่นดินไหวนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าทางประเทศไทยเองเราก็
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้มีการป้องกันที่ดีนะ หลังจากสึนามิผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบ ปีแล้วมั้ง
ครับ
การป้องกันสึนามิก็หายเงียบไปเลยนะ หมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเออ
หายเงียบหลังจากหลังหลังจากซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นกันไปแล้ว
เออ ๆ แล้วแล้วก็ไม่
<laughs> ทุ่นเทินอะไรกันไปแล้วก็เงียบฮะ
แล้วก็หายเงียบไปเลย
แล้วก็เงียบไปกับสายลมและแสงแดด
เขาก็บอกว่ามันกลายเป็นอน อนุสรณ์ไปแล้ว ตอนเนี้ยไอ้ ไอ้สถานที่หลบสึนามิอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีการซ้อมไม่มีอะไรกันเลย เขาอาจจะคิดว่าอีกร้อย
ครับ
ปีข้างหน้าถึงจะเกิดมั้ง ตอนนี้คงไม่เกิด <chuckles>
ครับครับ ครับจริงๆใช่ใช่แต่
ก็เหมือนกับแผ่นดินไหวเนี่ย อาจจะเกิดพรุ่งนี้ก็ได้นะ
แต่ต้องบอกว่ารอยเลื่อนเนี่ยมัน
<chuckles>
มันประเทศเพื่อน เพื่อน เพื่อนบ้านโชคร้ายกว่าเรา คือรอยเลื่อนใหญ่ๆเนี่ยมันไปอยู่ในประเทศเขาอะ อยู่ในพม่า
ครับ
แล้วก็อยู่ในทะเลของเขานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามันส่งแรงกระแทกมาสู่เราเนี่ย โอ้โห จริงๆเราห่างไกลจากมันดาเลย์กรุงเทพเนี่ย
โอ้โฮโคตรไกล
ไกลมากนะ จะถึงพันกิโลไหม ไกลไกลอยู่
มากกว่า
อ่าส่วน
มากกว่า
ส่วนอาจารย์อาจจะห่างจากเขา ห้าร้อย กิโลเมตรอย่างเงี้ย
โอ้มากกว่า
มันยังรู้สึกได้ถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้น แล้วก็สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างมากเนี่ย
อืมอืม
เออ เราประมาทเรื่องธรรมชาติไม่ได้เลยนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่ ที่ผมเน้นย้ำนะครับ ข้อมูลที่ผมได้เนี่ย ผมได้จากสหรัฐอ่ะ มันเป็นเรื่องแปลกมากที่ผมหาข้อมูลในไทยได้ยากเย็น
อืม
ข้อมูลที่เป็นทางการและเป็นวิทยาศาสตร์ของเมืองไทยเนี่ย ผมหาไม่ได้
ครับ
นะครับ มีแต่ข่าวเท่านั้นเอง แต่ของสหรัฐเนี่ยออกมาเป็นกราฟเป็นฉาร์ตอย่างดีเลยว่าครั้งแรกเนี่ยไหวแล้วมันเป็นสีระดับสีแดงแล้วนะ มีความเสียหายมากแน่นอน ครั้งที่สองเป็นสีส้มนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าสหรัฐอยู่ไกลแค่ไหนเนี่ย สหรัฐก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะติดตามสิ่งเหล่านี้ได้ได้ตลอดเวลา แล้วเราเองผมเองก็ใช้ประโยชน์ข้อมูลจากสหรัฐเยอะมากนะครับ อันนี้ต้อง ต้องยอมรับความจริงว่าสหรัฐทำข้อมูลที่เป็นข้อมูลกลางกลางให้คนได้ใช้เนี่ยในหลายเรื่อง และผมก็เป็นผู้ใช้บริการก็ต้องยอมรับว่า เออ เขาทำได้ดี ดีกว่าเราเยอะนะครับแล้วเราของเรานี่ก็ยังเป็นการเมืองที่แบบ
ครับ
อ่า จะเรียกว่าอะไรดี การเมืองยังเป็นการเมืองยุคเก่านะครับการเมืองที่รับใช้นักการเมืองไม่ใช่รับใช้ประชาชน
ครับ
ดังนั้นเราก็จึงไม่ค่อยเห็นสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่ ดังนั้นการหาข้อมูลเหล่านี้ผมก็ต้องหาจากต่างประเทศเข้ามาอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งเรา เอ่อ ตอนนี้ก็ยังไม่ ไม่ ไม่รู้ความเสียหายโดยรวมของประเทศไทยนะครับ ว่ามีผู้เสียชีวิตหรือไม่ ยังไม่มีรายงานอะไรทั้งนั้นนะครับ ว่ากี่คน แล้วก็ เอ่อ บาดเจ็บกี่คน ซึ่งผมว่าบาดเจ็บเนี่ยเยอะแน่นอนจากภาพที่เห็นนะครับ
ครับ
ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลย อันนี้เรา
ครับ
เราก็มารายงานกันให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญ ก็รอฟังนะครับ รอฟังรัฐบาลอยู่ว่ารัฐบาลจะพูดว่าอะไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย รัฐบาลต้องรวบรวมผู้รู้นะครับ ผู้รู้ทั้งในวิชาการและผู้รู้ที่ผ่านประสบการณ์มา ผมเนี่ยผ่านประสบการณ์จริงมาอยู่ท่ามกลางแผ่นดินไหวมาจริงๆเนี่ยผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าเราเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคนที่ไม่เคยเห็น อ่า คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็เอ๊ะเราก็เกิดมาแล้วก็ผ่านไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้ และครั้งเนี้ยสูญเสียภาพที่ภาพที่อาจารย์เห็นเนี่ยจริงๆสูญเสียเนี่ยมันมากกว่านี้เยอะมากครับ
รอดูข่าวอีกสักพักหนึ่งกระแสข่าวเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะเป็น เราอาจจะมีโอกาสมาคุยกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของความสูญเสียเนาะแล้วก็อาจจะมามองว่าวิเคราะห์ว่าสาเหตุอะไรต่างๆนานาเพิ่มเติมจากวันนี้ข่าวมันอาจจะกระชั้นไม่กี่ชั่วโมงเอง รอรอฟังข่าวอีกทีแล้วเดี๋ยวจะเรียนเชิญหม่อมกรมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่ผมอยากเห็นสิ่งที่รัฐบาลจะทำ รอฟังเย็นนี้ครับว่าเขาจะพูดในสิ่งที่มันเป็น คือคือไม่ใช่แค่ผ่านไปนะอยากเห็นอะไรที่มันเป็นจริงจังแล้วก็มาตรการความช่วยเหลือต่างๆกับพี่น้องประชาชนว่าเขาจะทำยังไงต่อไปซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็รอดูนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอยู่ก็ก็หวังว่า
ครับ ครับ
รัฐบาลคงทำหน้าที่ของรัฐบาลที่ดูแลคน คนหกสิบล้านคนได้ได้ดีก็เอากำลังใจช่วยกันแล้วกันนะครับอันนี้เราก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดี บี ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อน